สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับผม แต่ว่ารักษาคิดว่าหายได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ อันนี้ผมต้องบอกว่าอ่ะ ผมอ่ะมีส่วนอาการดีขึ้นมากๆอ่ะจากการโทรไปปรึกษา หนึ่งสามสองสาม ครับผม สายด่วนสุขภาพจิต ดังนั้นผมก็คิดว่าคนที่เป็นใครเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคเครียดหรือว่าอยากมีอะไรระบายเนี่ย ควรโทรไป หนึ่งสามสองสาม ครับผม เขาสามารถให้คำปรึกษาได้ดีมากๆเลย แต่ว่าส่วนใหญ่อะผมอ่านในเว็บบอร์ดใช่ไหมผม ผมเห็นคนหลายคนอ่ะชอบไปเม้นในทางที่ไม่ดีอ่ะ เช่นแบบโทรไปก็ไม่รับสาย โทรไปก็ไม่เคยรับ จะโทรไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า คือคนไทยอ่ะเครียดเยอะมาก และเขาอ่ะคนทำงานอ่ะเขาค่อนข้างน้อย เขาต้องรับสายตลอด คืออาจจะเราพวกเราอาจจะต้องอดทนนะครับผม เพราะว่าปริมาณอ่ะปริมาณ มากกว่า มากกว่าคนทำงานนะครับผม เพราะว่าคนเพราะว่าอย่างที่ทราบกันคนไทยเครียดเยอะ ก็อาจจะมีสายไม่ว่างบ้าง อืม ถ้าถามว่ารอนานไหม ผมรอนานที่สุดอะครึ่งชั่วโมงครับผม ผมรอนานที่สุดครึ่งชั่วโมง และก็ เคยรอช้าที่สุดอะสิบนาที สิบนาทีถึงยี่สิบนาที คือเป็นเรื่องปกติครับผมกับการรอสายหนึ่งสามสองสาม อย่าเพิ่งวางสายครับผมโทรไป ไอเนี้ยขนาดในเว็บบอร์ด หรือว่าขอโทษครับ ขนาดใน Facebook ของสายด่วนสุขภาพจิตอะเขายังเขียนไว้เลยนะครับว่า คือรอ ตอนที่รอทำอะไรบ้าง คือตอนที่รอนะ คุณไปทำอะไรก็ได้อะล้างจาน ฟังเพลงทำอะไรก็ได้แบบแบบคือ คุณไม่ต้องไปจดจดจ่อกับการที่เขาจะ รับสายคุณอะเพราะว่าสายต้องรออะผมบอกเลยว่าต้องยังไงยังไงต้องรอห้านาทีขึ้นไปอยู่แล้วครับผม ในกรณีเร่งด่วนนะ ตอนนั้นผมโทรไปตอนเที่ยงอะผมจะต้องรอประมาณ ยี่สิบนาที ยี่สิบห้านาทีเลยครับผม ก็ ถ้าถามว่ารอนานไหมรอนาน แต่ว่าเขารับสายแน่ๆเขารับสายแน่นอนครับผม แต่ว่าควรจะต้องทำอย่างอื่นทำกิจกรรมอะไรรอไปด้วย คือคลิปนี้อาจจะไม่มีสาระเนาะแต่ผมอยากจะบอกว่า รอรอสายอ่ะ เขารับสายคุณแน่นอนอยู่แล้วครับผม ไม่มีครั้งไหนที่เขาไม่รับสายผมเลย สายอาจจะตัดไปนี่คืออาจจะหนึ่งในล้านหนึ่งในหนึ่งในพันอะเพราะว่าเขาไม่เคยตัดสายผมเลยครับผมเขารับแน่นอนแต่ว่า เราอาจจะต้องอดทนรอหน่อย จริงๆแล้วเราเครียดอยู่แล้วใช่ไหมเราก็อาจจะเครียดเพราะว่ารอนานไปด้วยอย่างนี้ ผมก็อยากบอกบอกว่าอดทนครับผมอดทนตอนที่รอสายอ่ะทำกิจกรรมเล่นแอปเล่น Facebook อะไรไปก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมที่จะ อย่าอย่าเพิ่งกดตัดสายครับผมเขารับแน่นอนครับผม เชื่อผมอดทนอดทนนิดนึงอดทนนิดนึงครับผมเพราะว่าผมเป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้บริการเกือบทุกวันเลยครับผมตอนที่ผมเป็นอะไรที่เครียดมากๆ ก็อยากให้ทุกคนรอสายนะครับ อธิบายผมจะพูดสั้นอีกแล้ว <laughs> ก็ตอนที่รอก็ทำอย่างอื่นทำกิจกรรมอย่างอื่นกินข้าวอะไรไปด้วยอืมก็ได้ถ้าหากถ้าทำได้ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ ผมอยากจะบอกว่าหนึ่งสามสองสามช่วยคุณได้มากจริงๆครับ